พี่ต่ายคะ
ค่ะ
มา
คนยกเป็นนักร้องหญิงอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง search ใน Google เลยค่ะพี่ติดเลยรู้สึกยังไงคะ
ติดโพ
รู้สึกไงบ้างคะพี่ต่าย
ตลอดกาล
ตอนแรกเลยความรู้สึกแรกเลยคือรู้สึกว่าเขาตอนนี้มันมีกระแสอะไรทำไมถึงแบบว่ามี search ขึ้นมาว่าเป็นแบบนักร้องหญิงอันดับหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ถามเพื่อนๆพ้องน้องพี่ในทีมงานเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะเราก็แอบงงอยู่เหมือนกัน <chuckles> แต่ว่าก็ขอบคุณนะคะสำหรับการที่หลายๆคนให้ความสนใจแล้วก็ search เข้าไปจะด้วยความรู้สึกอะไรก็ตามค่ะแต่ว่านั่นก็คือเป็นกำลังใจให้เราเพราะว่า เราก็เป็นศิลปินมาในเส้นทางบันเทิงก็20ปีแล้วเนาะ จะด้วยที่ทุกคนตั้งใจฟังเพลงเราก็ตามให้เราเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าให้เราเป็นต้นแบบหรืออะไรก็ตามแต่ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ search เข้าไปชมด้วยการให้กำลังใจก็ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจแล้วค่ะ
อย่างตัวพี่ต่ายเองถือว่าครองใจแฟนคนลูกทุ่งมานานหลายปีเลยแบบเป็นอันดับหนึ่งมานานหลายปีเลยพี่ต่ายเขาเรียกว่าเรา
ตำนานก็ได้
คำวอนเป็นตำนานแล้ว
เป็นแบบ
เป็นตำนาน
แม่
ใช่
<chuckles> จะบอกว่ายังไงดีอ่ะ <chuckles> เรียกได้ว่าขอบคุณกับเส้นทาง 20 ปีค่ะว่าวันนี้เราได้อะไรกับเส้นทางแต่อยากจะบอกว่าเราไม่ได้แค่เดินตามความฝันเนาะจะเรียกได้ว่าเป็นประวัติศาสตร์เป็นตำนานให้กับชีวิตของตัวเองก็ว่าได้เพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องจริงที่เราอยู่กับเส้นทางนี้จริงๆเราก็เป็นนักร้องในวงการจริงๆนะคะแล้วก็คำต่างๆที่ทุกคนจะบัญญัติขึ้นมาอะไรก็ตามแต่ก็มองว่านี่คือกำลังใจของทุกคนในการที่จะสื่อสารที่แตกต่างกันนะคะแต่ว่าอันเนี้ยมันก็ยิ่งคอยตอกย้ำให้เราว่า 20 ปีที่เราสู้มาเราไม่ได้เสียหลายอะไรเลยที่เราอดทนแล้วเราต่อสู้แล้วเราก็ บากบั่นกับมันแล้วเราก็ตั้งใจกับทุกอย่างที่โอกาสที่เข้ามาในชีวิตของเราวันนี้ดีใจมากนะคะที่ทุ่มเททุกวินาทีที่ได้มีโอกาสได้เป็นศิลปินก็ดีใจมากที่ทุกคนยังอยู่ร่วมเส้นทาง 20 ปีกับต่ายอรทัยมาโดยตลอดค่ะ
พี่ต่ายค่ะคือสิ่งไหนที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยู่ถึงได้ขนาดนี้เป็นตำนานขนาดนี้
อายุ อยู่มาเส้นทาง20 ปีอ่ะ
ใช่เส้นทาง20 ปีเพราะไม่ง่ายเลยนะคะที่จะแบบมีนักร้องหญิงที่อยู่ได้นานขนาดนี้
อ๋อ โอ้โฮ อะไรบ้างใช่ไหมคะที่ทำให้อยู่มาได้จน 20 ปี จริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ย้อนกลับไปมองพี่ๆศิลปินคนอื่นๆในค่ายเอาแค่ว่าในค่ายนะคะอย่างรุ่นใหญ่อย่างพี่เบิร์ดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พี่ก๊อตอย่างเงี้ยค่ะพี่นางสิริพรหรือว่าพี่ไมค์อย่างเงี้ยค่ะ เราก็เห็นการใช้ชีวิตคือความเอาความเป็นจริงเนาะเอาความเป็นจริงที่ทุกคนคือร้องเพลงออกมาจากใจ เราสัมผัสได้ว่าทุกคนเป็นต้นแบบให้เราเป็นครูให้เรามาโดยตลอดเราก็จะเฝ้ามองพี่ๆมาเราไม่ได้แค่ติดตามผลงานของพี่ๆเขาด้วยนะคะพอได้มาอยู่ค่ายเดียวกันเราก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนทำยังไงนะถึงอยู่มานานกว่าเราอีก
อืม
คือบางคนมาถามต่ายว่าเราอยู่มา20ปีอะคือบางทีต่ายก็เพิ่งตามมาตามหลังนะคะเราอาจจะ ยังเป็นน้องใหม่อยู่ยังมีอีกหลายเรื่องที่ต่ายก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันว่าหลังจาก20ปีนี้ไปเราจะยังอยู่ตรงนี้ได้ไหมเหมือนพี่ๆเขาหรือเปล่าซึ่งอยากจะบอกว่าคนอื่นๆก็เป็นตำนานให้กับต่ายเหมือนกันต่ายเองก็เป็นน้องคนหนึ่งที่เดินตามมาด้วยที่ทุกคนเป็นต้นแบบให้กับเราค่ะก็ดีใจมากสำหรับเส้นทางในวันนี้ค่ะ
แต่น้องๆที่ตามหลังมาก็แบบว่าก็ยกพี่ต่ายเป็นไอดอลเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คิดว่าในวันนี้
ขอบคุณนะคะคือจริงๆก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะที่นอกจากฟังเพลงแล้วก็ยกให้พี่ต่ายเป็นต้นแบบนะคะเป็นแบบอย่างเป็นแรงบันดาลใจ ดีใจมากนะคะที่วันนี้ต่ายไม่ได้แค่ร้องเพลงออกไปให้ทุกคนได้ฟังมีความไพเราะและมีความสุขนะคะแต่ว่าบทเพลงแล้วก็เส้นทางชีวิตที่บางคนอาจจะได้ฟังบทสัมภาษณ์
อืม
มันอาจจะไปโดนความรู้สึกของใครบางคนที่อยากจะให้ลุกขึ้นมาต่อสู้แล้วก็ได้ทำในสิ่งที่ดีหรือทำในสิ่งที่ต่ายเคยทำแล้วเราทำได้เราประสบความสำเร็จน้องๆก็อยากจะมองว่าอยากจะลองทำเหมือนพี่ต่ายบ้างอันนี้แอบรู้สึกดีใจมากแล้วก็ขอบคุณที่หลายๆคนกลับมาเล่าให้พี่ต่ายฟังด้วยนะคะว่าหนูเรียนจบเพราะพี่นะหนูมีงานทำ ที่ดีเพราะพี่ หนูจากการที่หนูหรือผมเป็นคนที่ไม่เอาไหน ก็ได้เรียนรู้เส้นทางของพี่ต่ายแล้วก็นำไปเป็นต้นแบบจนเขาก็สามารถที่จะ ก้าวข้ามอะไรบางอย่างนะคะจากที่เป็นคนที่ไม่ได้ตั้งใจทำอะไรก็ มีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาภูมิใจได้ในความเป็นต้นแบบของเราก็ดีใจมากค่ะ
ในวงการลูกทุ่งนี้อะค่ะพี่ต่ายก็มีเห็นหลายๆครั้งที่แบบมีการปรับเปลี่ยนล่าสุดก็คือมาเต้นมาโชว์มีโชว์สเต็ปมากขึ้นคิดว่าสิ่งนี้คือการปรับตัวที่จะอยู่ในวงการลูกทุ่งต่อไปได้อีกนานๆอีกไหมคะ เกี่ยวข้องกันไหมคะ
เกี่ยวไหมใช่ไหมคะที่มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการร้องเกี่ยว
แนวเพลงที่แบบว่าเราก็แบบออกส
เกี่ยวใช่ไหมคะ
<laughs> เกี่ยวค่ะ
เต็ปโชว์
เกี่ยวค่ะเกี่ยวมากๆโอ๊ยพูดมาแล้วขนลุกเกี่ยวมากๆค่ะ คือพยายามที่จะทำลายกำแพงตรงนี้มันมานานหลายปีมากนะคะจริงๆถ้าหลายๆคนได้ติดตามเพลงของต่ายจะเห็นว่ามันจะมีอยู่เพลงหนึ่งชื่อเพลงว่าผู้บ่าวนินจาซึ่งตอนนั้นคือความคิดว่าเป็นความตั้งใจของครูสลานะคะว่าอยากจะให้มีภาพที่เปลี่ยน
อืม
เพราะว่าต่ายเองก็คือร้องเพลงช้ามาตลอดแล้วทุกคนเป็นภาพจำไปแล้วจริงๆแล้วเราก็รู้สึกว่า
เป็นภาพจำไปแล้ว
เราก็ถนัดและเรารู้สึกมั่นใจที่จะร้องเพลงช้าอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพลงนั้นน่ะ มันอาจจะด้วยอะไรไม่รู้ด้วยกำแพงด้วยความไม่กล้าด้วยความที่เรามีประสบการณ์น้อยแล้วก็มีเวลาในการซ้อมน้อยมากๆมันทำให้ไม่กล้าที่จะกลับไปดูมิวสิกวิดีโอของตัวเองเลยจนบัดนี้แล้วนะคะ แต่ว่าพอครั้งนี้ครูสลาให้โจทย์มาว่า จะต้องเต้น ตอนแรกคือจะร้องเพลงนี้เราไม่ได้ติดเลยเพราะว่าเราตั้งใจร้องเพลงอยู่แล้วคิดว่าในห้องอัดเราไม่น่าจะมีปัญหา ก็คิดครูบาอาจารย์นำพาเราให้ร้องเพลงออกมาได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนอยู่แล้วในศักยภาพที่เรามีแต่ว่าพอมาถึงเรื่องของการเต้นคือเอาอีกแล้ว <laughs> คือตั้งคำถามแล้วว่าวันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสถามคุณครูเลยเหมือนกันนะคะว่าคิดอะไรอยู่ แต่คิดว่าครูก็น่าจะอยากให้มันมีภาพเปลี่ยน แล้วก็อยากจะให้หน้าเวทีอ่ะมันมีอะไรที่มันดูเปลี่ยนแปลงไปไม่ใช่เพียงแค่ มี part วัฒนธรรมที่เป็นเรื่องของการฟ้อนรำแล้วก็มาเป็นเรื่องของเพลงช้าเพลงดังเพลงฮิตเรามีมาหมดแล้วใช่ค่ะก็เพลงนี้ก็ต้องขอบคุณที่หลายๆคนคือ ชื่นชมเข้ามาถึงแม้ว่าเราได้ฟังคำคอมเมนต์นี้อะไรเราก็จะเขินทุกทีแล้วก็เวลาคนขอมาหน้าเวทีให้เราเต้น เราก็ยังติดความเขินอายอยู่แต่ว่าก็ทำได้เต็มที่วันนี้คิดว่าทลายกำแพงอะไรบางอย่างไปประมาณนึงแล้วค่ะ
แล้วในอนาคตจะแบบคุณสลาจะเซอร์ไพรส์แบบ แต่งเร็วให้เต้น
เต้นอีก
จะมีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างต่อเนื่อง
ไม่ทราบเลยค่ะ <laughs> ไม่ทราบจริงๆค่ะ
เลย
ในแต่ละเพลงในแต่ละซิงเกิลนะคะแล้วก็เป็นอัลบั้มเนี่ยจะเป็นการมองภาพรวมของโปรดิวเซอร์เนาะ
ค่ะ
อย่างเพลงเร็วนี้ก็เหมือนกันนะคะแต่เองก็ไม่ได้ถูกส่งข่าวก่อนล่วงหน้าว่าจะมีเพลงเร็วให้เต้นซึ่งก็พอได้รับโจทย์มาแล้วก็ทำให้เต็มที่ใช่ค่ะซึ่งวันนี้ยังมีอีกหลายอย่างที่ต้องพัฒนาตัวเองเหมือนกันค่ะ
พี่ต่ายรู้สึกว่าการอยู่ในวงการ 20 ปีมีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำบ้าง ที่แบบที่จะอยากโชว์ให้แฟนๆได้เห็นมีอะไรที่แบบเราอยากจะเซอร์ไพรส์ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องการเต้นนี่แหละค่ะ <laughs> จริงๆน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์กับหลายๆคนด้วยนะคะเซอร์ไพรส์กับตัวเองด้วยนะคะคนอื่นๆถ้าเพลงหนึ่งอาจจะซ้อมแค่วันเดียวแล้วเขาก็น่าจะถ่ายมิวสิกวิดีโอได้แล้วแต่ของต่ายคือ ต่อท่าอยู่2วันแล้วเราก็ไปซ้อมอีกประมาณ20เกือบ30วันแล้วเรากลับมาถ่ายเพลงนี้คือมันที่คิดว่ามันที่สุดในชีวิตของตัวเองแล้วค่ะใช่
แต่ก็ยังมีโมเมนต์น่ารักพี่ต่ายสอนพี่ไผ่เต้นด้วยในมีมา
ก็พยายามจะสอนถ้ามีโอกาสค่ะเพราะว่าคิดว่าถ้าเราสอนเขาได้แล้วเราก็จะทบทวนท่าตัวเองได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตัวเองก็จะจำได้ขึ้นแล้วก็จะรู้สึกแบบมั่นใจมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
พี่ตาค่ะขออนุญาตถามนะคะเห็นว่าไปมูพระแม่ลักษมี
ล่าสุดแต่ว่าพระแม่รัศมี
อ๋อ
มาใช่ไหมคะ
ตามกระแส
อุ้ยกระแสไว
ไอจีพระลักษมี
เมื่อวานค่ะเมื่อวานเพิ่งได้มีโอกาสไปนะคะซึ่งเป็นครั้งแรกที่ต่ายไปไหว้ขอพรพระแม่ลักษมีนะคะแต่ว่าองค์พระพรหมที่อยู่ตรงนั้นน่ะต่ายไปไหว้อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่าห่างหายไปหลายปีแล้วแต่คราวนี้ทั้งต่ายและทีมงานก็เรามีอะไรหลายอย่างที่ทำด้วยค่ะ ไม่ได้ถึงขนาดว่ามูแต่ว่าตั้งใจไปขอพรเลยจริงๆขอพรว่าให้สิ่งที่ลูกทำ ทำให้เราแบบมีจิตใจที่มุ่งมั่นแล้วก็เดินไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้ได้มากแล้วก็อย่าได้มีอะไรที่เป็นอุปสรรคขอให้ราบรื่นทุกอย่าง ก็จะขอประมาณนี้ค่ะ
ไม่ได้ขอเรื่องความรักเนาะ
อย่างเช่น
เพราะมันอยู่ในช่วงที่คนขอความ
ใช่
ขอความรัก
รักนะคะพี่ต่ายช่วงนี้
จริงเหรอคะ
ใช่
ใช่
เป็นกระแส
ผู้ชายลักษณะ
<chuckles>
มาก
แบบนี้แบบนี้แบบนี้ขอพระแม่ลักษมี
อ๋อ
แม่ถือ reference ไปกันบ้างไหม
ประทานให้หน่อย
ไม่ได้ขอเลยเอาจริงๆค่ะไม่ได้พูดถึงไม่ได้เอ่ยถึงเรื่องของความรักเลยงานล้วนๆค่ะงานล้วนๆแล้วก็ครอบครัวหน้าที่การงานการทำงานล้วนๆค่ะ
เพราะหลายคนจะเห็นคลิปพี่ต่ายแล้วแซวว่าพี่ต่ายได้ถือเล็บหรือเปล่าว่าไปขอคู่ว่าจะได้แบบนี้แบบนี้อะไรอย่างงี้ไงคะพี่ต่ายกระแสมันมาช่วงนี้
ขอรูปคนที่ชอบเอาไปขอพระแม่ลักษมี
ไม่มีไม่มีค่ะไม่ได้ถือไปค่ะไม่ได้ถือไป
ไม่มีเนาะ สยบข่าวลือเนาะแม่เนาะไม่ได้ขอใช่ไหม
อุ๊ยลืออย่างนั้นด้วยเหรอ <laughs> ไม่มีค่ะไม่มีค่ะไม่ได้ถือรูปใครไปแล้วก็ไม่ได้ขออะไรพิเศษแบบนั้นขอเรื่องงานค่ะ
อย่างตัวพี่ต่ายเองนับถือพระแม่ลักษมียังไงบ้าง คืออย่างค่ะ
อ่า จริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านเราเนาะก็ศักดิ์สิทธิ์ทุกที่นะคะแต่ว่าเอาเป็นว่าในแต่ละจังหวะแล้วก็โอกาสของต่ายมากกว่าว่าจังหวะนี้เราตั้งใจที่อยากจะไปขอพรแล้วเราอยู่ตรงไหนของประเทศไทยแล้วก็ตรงนั้นคือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรบ้างซึ่งวันที่น้องๆทีมงานชวนนะคะแต่ก็อยู่กรุงเทพพอดี เราก็ช่วงนี้เราว่างเราไปขอกันดีกว่าเนาะจะได้รู้สึกสบายใจเพราะว่า แม้แต่ว่าเรื่องเพลงเรื่องการทำโชว์หรือว่าเรื่องทำธุรกิจอะไรก็ตามแน่นอน ปลายทางเรามีความตั้งใจเราก็อยากจะไปถึงเป้าหมายก็จริงแต่ว่าความกังวลมันจะเกิดขึ้น ในทุกหน้าที่ในทุกอาชีพอยู่แล้วก็เลยคิดว่าไปสักหน่อยเราขอพรจากพ่อจากแม่เราขอพรจากครูบาอาจารย์หรือจาก เพื่อนร่วมงานหรือคนที่มีประสบการณ์เราขอแล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราได้สิ่งหนึ่งที่ยึดเหนี่ยวทางด้านจิตใจเราก็ไปสักหน่อยพอไปแล้วเราก็รู้สึกสบายใจ
เห็นว่าขอเรื่องธุรกิจด้วยพูดถึงรีสอร์ทหน่อยค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะนาไทยนา
อ๋อตอนนี้มีทำธุรกิจอยู่2อย่างนะคะพร้อมกันเลยตั้งแต่โควิดมานะคะ ที่หลายคนเห็นภาพนะคะตามโซเชียลก็จะเป็นนาไทยนาต่ายนะคะซึ่งก็เป็นสไตล์แคมปิ้งแล้วก็มีคาเฟ่เล็กๆนะคะทุกคนก็สามารถไปเจอกันได้ที่จังหวัดนครนายกนะคะใช้ชื่อว่านาไทยนาต่ายค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์ไหนถ้าต่ายไม่มีงานจ้างนะคะเราก็จะ โพสต์โปรโมทให้ทุกคนได้ไปเจอกันเสาร์อาทิตย์นั้นๆแต่เอก็จะต้อนรับทุกคนตลอดทั้งวันเลยนะคะก็เรียนเชิญนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งธุรกิจตอนนี้ก็ทำแชมพูปิดผมขาวก็สามารถ
เหมือน
ไปอุดหนุนกันได้นะคะแต่ก็โพสต์ตามโซเชียลให้ทุกคนได้รับทราบกัน
ก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่ามี เรื่องคนที่เข้ามาพักอะค่ะมีเกิดการเสียหายของอะไรต่างๆมากขึ้นจะต้องมีมาตรการในการควบคุมในการคนเข้ามาพักที่พักของเราตอนนี้ออกในมาตรการอะไรบ้างคะพี่ต่าย
อืม ค่ะ จริงๆกฎของที่พักใน หลายๆที่เนาะก็จะมีคล้ายๆกัน
ค่ะคือ
นะคะอันดับแรกเลยเราก็จะมันเป็นพื้นที่ที่เราอยู่ร่วมกับชุมชนด้วยนะคะรอบข้างเราก็อยู่กันไม่ได้ไกลมากนะคะอาจจะมีรีสอร์ทอื่นๆที่อยู่ใกล้เราแล้วก็มีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่เขาอยู่มานานแล้วนะคะอันดับแรกเลยทั้งทีมงานเราด้วยนะคะแล้วก็ทุกคนที่ไปพักเราก็จะ ตั้งกฎขึ้นมาว่าห้ามส่งเสียงดัง
ค่ะ
นะคะแล้วก็หรือว่าถ้าจะฟังเพลงในการที่เราพอไปมันก็ธรรมดาเนาะเราไปพักผ่อนเราก็อยากฟังเพลงเราก็อยาก
ค่ะ
relax ให้เต็มที่ ใช้เสียงได้นะคะเปิดฟังเพลงได้ก็จะกำหนดว่าไม่เกิน4 ทุ่มเราจะต้องงดใช้เสียงร่วมกันแล้วก็เราก็จะมีกฎอื่นๆในนั้นการรักษาความปลอดภัยของทีมงานของเรานะคะเราก็จะมีกล้องวงจรปิด
อืม
นะคะทีมงานของเราจะอยู่ทุกจุดเลยซึ่งก็จะพักร่วมกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ไปพักที่นั่นนะคะแล้วก็เราก็จะมีสายตรวจที่คอยตรวจอยู่เกือบตลอดเวลานะคะซึ่งก็มาดูแลตลอดทุกวัน
อืม
อันนี้เราก็คิดว่าเราก็ ให้ความมั่นใจกับทุกคนได้ประมาณหนึ่งค่ะ
ก็แปลว่าตอนนี้คนที่เข้ามาพักก็ให้ความร่วมมืออย่างดีปัญหาลดน้อยลงถูกไหมคะ
จริงๆเท่าที่มีเนี่ยคือน้อยมากนะคะน้อยมากๆเลยที่แฟนๆไปพัก เรายังไม่ได้เจอปัญหาที่มันใหญ่มากๆอย่างเช่นแบบของหาย
อืม
โทรทัศน์พัดลมหรือว่าแอร์หรือตู้เย็นหรืออะไรไม่มีคือแฟนๆไปพักคือน่ารักมากลูกค้าทุกคนไปพักคือน่ารักมาก
อืม
น่ารักมากๆนะคะมีนิดๆหน่อยๆที่อาจจะแบบ เป็นไปกันหลายๆคนอาจจะมีแบบเด็กเล็กเด็กน้อยอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขนาดไปรบกวนเต็นท์อื่นๆค่ะ
อืม ประมาณนี้ค่ะ
ได้ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
พี่ต่าย